มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อบอุ่น ฉลองอายุมงคล หนึ่งร้อย ปี คุณยายบรรเจิดศรียมาภัย สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานว่าเพจ Facebook ดาราภาพยนตร์ได้โพสต์ภาพ บรรยากาศสุดอบอุ่นในงานวันเกิดของคุณยายบรรเจิดศรีนะคะ โดยระบุว่าฉลองอายุมงคล หนึ่งร้อย ปี คุณยายบรรเจิดศรียมาภัย งานรวมญาติตระกูลยมาภัย ในงานวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อย ปี คุณยายบรรเจิดศรียมาภัยที่บ้านอาจารย์แดงศาลายา เมื่อวานนี้พี่น้องลูกหลาน สามเจนได้พบเจอกัน ประจำปีมีความสุขกันทั่วหน้า หลังจากได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความดังกล่าวออกไปต่างมีชาวเน็ตเข้ามาอวยพรวันเกิดคุณยายเป็นจำนวนมากนะคะ เช่นบอกว่าขอให้คุณยายมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆนะคะ ขอให้คุณยายบรรเจิดศรีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนค่ะ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ทางทีมงานเองก็ขออวยพรให้คุณยายเอง มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ